พี่ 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 วิ่งดิมันไม่มีมันไม่มีน้ำ สวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับวันนี้ผมอยู่กับ
ตังครับผม
วันนี้เราจะมาทำสิ่งที่บ้าสนุกและดีคือวันนี้เราร่วมมือกับ Breezer ที่จะทำคลิปแกล้งคนสำหรับวันสงกรานต์นะครับแล้วก่อนเราเริ่มเราอยากให้ทุกคนกระทืบไลค์เป้าหมายคือ ห้าหมื่น นะครับถ้าเราทะลุยอดไลค์ ห้าหมื่น เดี๋ยวเราจะทำคลิปแกล้งคนใหม่พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
ไปไปเลย
ไปปะ
เอาสองคนนี้ไหม เออเออ เดี๋ยวพี่ไม่มีอะไรข้างใน มันไม่มีอะไรข้างใน โทษทีโทษทีเดี๋ยวเรามีกล้องตรงนี้เห็นไหม สุขสันต์วันสงกรานต์ขอโทษครับใช่ บ๊ายบายบ๊ายบายอยากเล่นสงกรานต์ไหม ไม่มีอะไรข้างใน โทษทีโทษทีโทษทีเอาคนนี้แหละเอาคนนี้แหละเอาคนนี้แหละ พี่พี่พี่ อยากเล่นสงกรานต์ไหมอยากเล่นสงกรานต์ พี่ครับพี่ครับขอโทษ พี่ พี่อยากเล่นสงกรานต์ไหมอยากเล่นสงกรานต์ พี่ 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 อยากเล่นสงกรานต์ไหม อ้าวอ้าวทำไม
ทำงานพี่
อ้าวคุณไม่อยากจะเปียกเหรอมันร้อนมันร้อนมันร้อน ไม่มีไม่มี โทษทีใช่ขอโทษขอโทษกล้องอยู่ตรงนี้กล้องอยู่ตรงนี้เออขอโทษครับสุขสันต์วันสงกรานต์นะ บ๊ายบาย อยากอยากอยากเล่นสงกรานต์ไหมหนึ่งสองสาม ทำไม อยากเล่นสงกรานต์ ทำไม อยากเล่นสงกรานต์ไหม เล่นเล่นสงกรานต์ไหมพี่พี่ พี่พี่ไม่มีไม่มี ไม่ ขอโทษ เราเรามีกล้องตรงนู้น เออขอโทษครับพี่ บ๊ายบาย อยากเล่นสงกรานต์ไหมอยากเล่นสงกรานต์ไหมอยากเล่น อยากเล่นสงกรานต์ไหม ไม่ ไม่มีอะไร ขอโทษครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อยากเล่นสงกรานต์ไหมอยาก วิ่งข้างใน อยากเอาน้ำก่อนไหมเอาน้ำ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 ไหมเอาน้ำไหมเออโทษทีโทษทีถ่ายถ่ายรูปได้เลย ไม่มีเออ เนี่ยพยายามแกล้งเรา ตกใจนิดนึงคิดว่าเขาจะแกล้งเราจริงๆนิดนึงนิดนึง เล่นสงกรานต์ไหมอยากเล่นสงกรานต์ สองคนนี้เหรอ สองคนนี้เหรอสองคนนี้เหรอ พี่ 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 วิ่งดิมันไม่มีมันไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำ ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับ
เอาเหรออยากเล่นอยากเล่นสงกรานต์ไหมพี่อยากเล่นสงกรานต์ ไอ้พี่ ขอโทษครับ
ยังไม่ถึงเวลาเลยอะ
เอ้ ยโทษที
ดีแล้วเรากรีดเบา
เอ้ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เราถ่ายคลิปแกล้งคนเห็นกล้องไหมขอโทษครับ
อ๋อ ขอโทษนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ เป้าหมายคือ ห้าหมื่น แล้ววันนี้เราอยากจะบอกว่าสงกรานต์ใกล้จะถึงแล้ว แล้วเราจะแจก
ใช่
บัตรแบบตัวเข้างานสงกรานต์ White Out ฟรีนะครับ ฟรีเลย
ปีเลยเหรอ
ใช่ ใครก็ได้สามารถมาแจมกับเราผมตั้งนี้แล้วหลายคนเลย คือเราจะอยู่ที่งานวันที่ สิบสอง ถ้าเกิดคุณอยากจะชนะตัวเข้างาน คือคุณต้องทำตามกติกาก็คือกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่อง YouTube My Mate Nate แล้วเข้าไปถึง page Facebook ของ My Mate Nate แล้วเขียนคอมเมนต์ว่า อะไรคือสิ่งที่ บ้าสนุกและดีที่คุณชอบ เราจะแจก สิบสาม ตัวแต่ตัวละ
สิบสามตัว
สอง คนนะครับคือ
อ๋อหนึ่งตัวสองคน
ใช่ไม่มีใครอยากจะเล่นสงกรานต์คนเดียว
ใช่ไปไปเป็นเพื่อนดีกว่าฮะใช่
นั่นแหละ และอย่าลืมใช้ hashtag breezerwipeout ด้วย เดี๋ยวเราจะแจกบัตร ขอบคุณมากเลย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กระทืบไลค์เจอกันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่ สวัสดีครับ